ครับ ฟังสบายกับอาจารย์นิดนะครับ วันนี้จะพูดเรื่อง รู้จักพอก่อให้เกิดสุข ท่านผู้เห็นภัยในวัฏสงสารทั้งหลาย เราจะไม่เล็งเห็นธรรมอื่นแม้นสักอย่างหนึ่ง ซึ่งจะเป็นไปเพื่อความตั้งมั่น เพื่อความไม่เสื่อมหาย เพื่อความไม่อันตรธานแห่งพระสัทธรรม เหมือนกับความเป็นผู้สันโดษนี้เลย ความเป็นผู้สันโดษย่อมเป็นไปพร้อม เพื่อความตั้งมั่นแห่งพระสัทธรรม สุดยอดแห่งความปรารถนาของการเกิดมาเป็นมนุษย์ คือได้เข้าถึงความสุขที่แท้จริง ซึ่งมีแหล่งกำเนิดในตัวของเรา คือที่ศูนย์กลางกาย อันเป็นที่บังคับขึ้นของพระรัตนตรัย ซึ่งเป็นที่พึ่งที่ระลึกของชาวโลกทั้งหลาย เมื่อเข้าถึงพระรัตนตรัยได้ ความสุขทั้งหลายก็จะดับไป เหมือนคบเพลิงที่จุ่มลงในน้ำ เมื่อไฟแห่งความทุกข์ดับไป ก็จะมีแต่ความสุขล้วน ไม่มีทุกข์เจือปนเลย ที่เรียกว่า เอกันตบรมสุข เพราะฉะนั้นเป้าหมายของชีวิต คือจะต้องเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวให้ได้ พระผู้มีพระเจ้าตรัสไว้ในอังคุตตรนิกาย เอกนิบาตว่า ท่านผู้เห็นภัยในวัฏสงสารทั้งหลาย เราไม่เล็งเห็นธรรมอื่นแม้นสักอย่างหนึ่ง ซึ่งจะเป็นไปเพื่อความตั้งมั่น เพื่อความไม่เลื่อนหาย เพื่อความไม่อันตรธานแห่งพระสัทธรรม เหมือนกับความเป็นผู้สันโดษนี้เลย ความเป็นผู้สันโดษย่อมเป็นไปพร้อม เพื่อความตั้งมั่นแห่งพระสัทธรรม ที่พึ่งที่แท้จริงของมนุษย์ และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในภพทั้งสาม คือ พระรัตนตรัยได้แก่ พุทธรัตนะ ธรรมรัตนะ สังฆรัตนะ ทั้งสามอย่างนี้ มีอยู่ในตัวของมนุษย์ทุกคนในโลก เมื่อได้เข้าถึงแล้ว เราจะมีความสุข จะรู้สึกอบอุ่นปลอดภัย และรู้จักคำว่าพอ ความเกิดสันโดษขึ้นในใจ แม้ไม่ได้ร่ำรวยทรัพย์สินเงินทอง ก็ไม่รู้ว่า อดอยากยากจน ไม่อยากจะได้ของใคร เพราะมีชีวิตที่เต็มเปี่ยม ไม่มีความพร่องแล้ว เมื่อใจตั้งมั่นอยู่ในกลางพระรัตนตรัย จะ ความสุขจะพรั่งพรูอยู่ตลอดเวลา หลับเป็นสุข ตื่นเป็นสุข นั่งนอน ยืนเดิน ก็เป็นสุขทุกอิริยาบถ เราจะพบความอัศจรรย์ว่า แหล่งกำเนิดแห่งความสุขทั้งมวล ที่เราปรารถนานั้น จริงๆแล้ว มารวมประชุมอยู่ในกลางกาย ซึ่งเป็นที่ตั้งที่ถาวรของใจ เมื่อนำใจของเรา กลับมาสู่ที่ตั้งเดิม คือ ที่ศูนย์กลางกาย แล้วจะพบกับความสุขที่แท้จริง ซึ่งแตกต่างจากสิ่งที่เรา เคยสัมผัสมา และเรา จะเปรียบเทียบได้ว่า สิ่งที่เราเคยรู้สึกนั้น เป็นเพียงความสนุก ความเพลิด ชั่วครั้งชั่วคราว ถ้าจะเป็นความสุข ก็เป็นสุขแค่เพียงเล็กน้อย ไม่ใช่ความสุขที่ยิ่งใหญ่ คือสุขที่แท้จริงที่เราปรารถนา เพราะฉะนั้นสังเกตได้ว่าเราเบื่อง่าย ไม่ว่าจะได้ของถูกใจ คนถูกใจ หรืออะไรอะไรที่ถูกใจ มันถูกใจ ประเดี๋ยวเดียว เดี๋ยวเราก็เบื่อแล้ว พอเบื่อหน่าย ก็เปลี่ยนแปลงแสวงหา สิ่งที่อยู่ในอุดมคติของเราต่อไป คนสัตว์สิ่งของที่อยู่ในอุดมคติ แสวงหาสิ่งที่ดีกว่า ประณีตกว่า ประเสริฐกว่า ที่คิดว่าเป็นสุขที่แท้จริง คิดว่าได้มาแล้วจะไม่ต้องไปแสวงหาอีก แต่หาเท่าไหร่ก็ไม่พบความสุขที่แท้จริง หรือมีอุดมคติว่า คนลักษณะเช่นนี้จะให้ความสุขครั้งพบเข้าจริงๆ ก็สุขนิดเดียวแต่ทุกข์มากกว่า ต้องแก้ปัญหาสารพัด ต้องเปลี่ยนคนใหม่ มีของสิ่งนี้พอจะเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความสุข ความบันเทิงใจได้เดี๋ยวเดียวก็หายเห่อ เปลี่ยนของใหม่อีกแล้ว เปลี่ยนกันไปเรื่อยๆ การเปลี่ยนแปลงคือการแสวงหา นั่นคือสัญญาณบอกให้รู้ว่าเรายังไม่พอกับสิ่งที่ดีจริง จึงเบื่อหน่าย หายเห่อเร็ว เมื่อเบื่อก็เปลี่ยนแปลง แสวงหากันต่อๆไปอย่างนั้น การแสวงหาที่ไม่มีที่สิ้นสุดนี่แหละ ที่เรียกว่าไม่สันโดษ หากเรานำใจกลับมาหยุดนิ่ง อยู่ในที่ตั้งเดิม ใจจะมีความสบาย มีความสุข เป็นความสุขอย่างที่ไม่เคยพบมาก่อน ยอมรับว่า นี่คือสิ่งที่เราแสวงหา เป็นอารมณ์ที่มีความสุขจนกระทั่งไม่อยากได้อะไรเลย ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทอง ลาภยศสรรเสริญ อะไรต่างๆเหล่านั้น อยากจะหยุดนิ่ง อยู่กับอารมณ์ชนิดนี้เพียงอย่างเดียว เมื่อมีความรู้สึกอย่างนี้เกิดขึ้น ใจก็เคลื่อนเข้าไปข้างใน ในที่สุดก็เข้าถึงกายต่างๆ พบกายในกาย กายในกาย เวทนาในเวทนา สุขจังเลย สุขขึ้นไปเรื่อยๆ จิตในจิตก็สุขใสสว่าง ธรรมในธรรมก็ละเอียดเข้าไปเรื่อยๆ อาศัยการหยุดการนิ่งนี่แหละ เป็นตัวสำเร็จ เราจะเข้ามาสู่แหล่งความสุขภายในที่แท้จริงบ่อยๆ อยู่กับสิ่งนี้บ่อยๆ ไม่ว่าจะทำกิจกรรมในอิริยาบถต่างๆ จะนั่งนอนยืนเดินกินดื่มทำพูดคิด หยุดนิ่ง ริมรส เหยียดแขนคู่แขน หรือทำอะไรก็แล้วแต่ จะมีความสุขเพราะใจเป็นสุข ครั้งหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ในป่า สิงสหปาวัน ในแคว้น อาฬวี ในครั้งนั้นเจ้าชายหัตถกะ พร้อมอุบาสก500 คน ได้กราบทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระองค์นั่งนอนยืนเดินเป็นสุขหรือ ในเมื่ออาสนะที่นั่งของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปูลาดอยู่บนแผ่นดิน ที่หลังฤดูฝน มีโคเหยียบย่ำ บัดนี้แข็งกระด้าง ทรงอยู่ ใต้โคนไม้ ใบก็ร่วง มีแสงแดดสาดส่อง พื้นปูลาด ด้วยใบไม้ มีผ้าประทับนั่งเบาๆเท่านั้น บางครั้ง ก็มีแดดลมฝน หรืออากาศหนาวพัดผ่าน บางคราว ก็มีหิมะตก ลมเย็นจากทิศทั้งสี่ ก็พัด ต้องพระวรกาย ผ้ากาสายะก็เย็น พระองค์บรรทมเป็นสุขหรือ พระองค์ตรัสตอบว่า ในบรรดาผู้ที่นั่งนอน ยืนเดินเป็นสุข ตถาคต ก็เป็นหนึ่งในนั้น และตรัสถาม หัตถกะราชบุตรว่า หากมีคหบดีท่านหนึ่ง อยู่ในเรือนยอด ที่ลมพัดผ่านไปได้ไม่ได้ แดดลมฝน ไม่กระทบผิวกาย นอนบนเตียงที่มีฟูกหลายๆชั้น หุ้มด้วยหนังกวาง และผ้าขาว ปูลาดด้วยขนแกะ ดอกไม้ และผ้าเนื้อละเอียด มีหมอนที่นอนที่นุ่มอ่อนที่นุ่มนวล ในปราสาทนั้น มีประทีปโคมไฟส่องสว่าง และมีภรรยา4 คน คอยปรนนิบัติรับใช้ ท่านคิดว่า เขาจะนอนเป็นสุขหรือ เจ้าชายหัตถกะตอบว่า เขาคงนอนเป็นสุขพระเจ้าข้า พระบรมศาสดา จึงตรัสถามว่า ราคะโทสะโมหะ ที่ทำให้เกิดความเร่าร้อนกายและใจ ซึ่งเป็นเหตุทำให้นอนไม่เป็นสุข สามารถเกิดขึ้นกับคฤหบดีท่านนั้นได้หรือไม่ เจ้าชายตอบว่า เกิดขึ้นได้พระเจ้าข้า พระบรมศาสดาจึงตรัสว่า ในบรรดาผู้ที่นั่งนอนยืนเดินเป็นสุข ตถาคตเป็นหนึ่งในนั้น เพราะว่าใจของตถาคตนั้นเป็นสุข หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ ซึ่งเป็นเหตุแห่งความทุกข์แล้ว บัดนี้ใจของตถาคตหยุดอยู่ภายในที่ตั้ง อันเป็นแหล่งแห่งความสุขทั้งมวล ส่วนคหบดีท่านนั้น ยังมีธุลีในดวงตา มีปัญหาต่างๆผ่านเข้ามาในใจอยู่ตลอดเวลา ถึงจะนอนบนที่นอนที่ลาดปูด้วยสิ่งที่นุ่มนวล ก็หลับไม่เป็นสุข เพราะฉะนั้นจะสุขหรือทุกข์ เขาวัดกันที่ใจ เราดูอย่างพระบรมศาสดา ทั้งๆที่สมบัติของพระองค์ มีเพียงแค่อัฐบริขาร มีแต่ร่างกาย และศูนย์กลางกายเท่านั้น ไม่ได้อยู่ในปราสาทราชวัง ไม่ได้แวดล้อมไปด้วยนางสนมกำนัล ไม่มีอาสนะอันอ่อนนุ่ม ไม่มีฟูกหนาๆไว้บรรทม แต่พระองค์กลับมีความสุขอยู่ตลอดเวลา ทุกอิริยาบถที่นั่งนอนยืนเดิน เพราะทรงมีสันโดษ ไม่ปรารถนาจะแสวงหาอะไรต่างๆเหล่านั้น เนื่องจากพระองค์ตระหนักดีว่า สิ่งเหล่านั้นไม่ใช่เป็นหนทางแห่งความสุขที่แท้จริง พระองค์ถึงที่สุดของการแสวงหาแล้ว เพราะได้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน ความสุขและความสันโดษย่อมจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากเข้าถึงความสุขที่แท้จริง ถึงความเต็มเปี่ยมของชีวิต ไม่แสวงหาอะไรอีก เราต้องหมั่นทำใจให้หยุดนิ่ง ให้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายในให้ได้ การเกิดมาในภพชาตินี้ของทุกท่าน เป็นภพชาติแห่งความสุขสมปรารถนา ให้เรามารวมกันเจริญสมาธิภาวนา ให้บ้านของเราเป็นที่ชุมนุมของผู้มีบุญ ที่จะมากลั่นกายวาจาใจ เพื่อเข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน และกระแสแห่งความบริสุทธิ์ที่เกิดจากการปฏิบัติธรรม จะรวมตัวกันโลกนี้ ให้เป็นโลกแก้วที่บริสุทธิ์ผ่องใส ให้ทุกคนมีความสุข ความเบิกบานใจ โดยมีพระรัตนตรัยเป็นสรณะ เป็นที่พึ่งระลึกตลอดไป ครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เชิญติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ